ชะแดมสวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นจะพามาเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของน้องๆทีมพิชัยภักดีค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆในทีมพิชัยภักดีอธิบายให้ฟังนะคะว่าวันนี้น้องซ้อมอะไรบ้างนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อหมูนะครับเป็นอสกลประจำทีมพิชัยภักดีครับ
วันนี้ซ้อมอะไรกันบ้างเหรอคะ
สิ่งที่เห็นนะครับฐานนี้เป็นหนึ่งในการแข่งขันมีฐานชื่อว่าวิ่งลากยกนะครับ จะเห็นว่าพี่ๆนักกีฬานะครับวิ่ง รอบกลวยนะครับแล้วเราจะมายกนะครับยกน้ำหนัก แล้วก็ ลากนะครับเป็นการแข่งขัน ส่วนหนึ่งในกีฬาครั้งนี้ครับ
ค่ะ แข่งไปเพื่ออะไรบ้างเหรอคะ
การทดสอบครั้งนี้ครับเป็นเหมือนการทดสอบร่างกายของพลเรือนทหารและประชาชนทั่วไปนะครับว่า ถ้าออกกำลังกายที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับ
คะแนนนี่เขาวัดกันยังไงเหรอคะ
คะแนนยกตัวอย่างการชั่งน้ำหนักนะครับเราจะเรียกน้ำหนัก เช่น น้ำหนัก135กิโล คะแนนก็จะเป็น100คะแนนถ้าน้ำหนัก ที่เรายกน้อยลงมาคะแนนก็จะลดลงมาด้วยกันครับ
ค่ะ งั้นน้องหมูลองพาพี่ไปดูหน่อยค่ะว่าอันนี้คืออะไรพี่อยาก
โอเคไปกันเลยครับ อันนี้นะครับ
อันนี้ใช้ทำยังไงเหรอคะ
อันนี้คือหนึ่งในฐานของการแข่งขันนะครับมีฐานชื่อว่าวิ่งลากยกนะครับอันนี้พี่ๆในทีมนะครับกำลังลากนะครับ ซึ่งจับเวลาว่าใช้เวลามากหรือน้อยเพียงใดครับ
อ๋อ แล้วอันนี้อะคะ
ก็เดี๋ยวจะเป็นช่วงหลังจากที่พี่ๆนักกีฬานะครับ วิ่งรอบกลวยเสร็จแล้วจะมายกต่อครับ
ต้องไปทีละคนเหรอคะ
ใช่ครับก็หนึ่งคนเราจะจับเวลาว่าหนึ่งคนใช้เวลามากน้อยเพียงใดครับ
ทั้งหมดมีกี่ด่านคะ
ทั้งหมดมี6ด่านครับ ครับ เนี่ยครับอย่างมาถึงแล้วพี่เขาจะเข้าเส้นปุ๊บจะจับต่อวิ่งไปเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คือคนนึง ต้องครบทุกอย่าง
ใช่ครับหนึ่งคนต้องทำครบทุกอย่างครับวิ่งลากยกตามชื่อฐานเลยครับ
ค่ะ หกคนนี่ก็ทำเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลยครับ
อืมค่ะ อันนี้คือทำอะไรบ้างคะ
ฐานนี้ ก็เหมือนเช่นเคยครับหนึ่งในฐานของการแข่งขันนะครับคือฐานยกน้ำหนักนะครับ อันนี้จะเป็นพี่นักกีฬาในทีมพิชัยภักดีนะครับที่ กำลังฝึกซ้อมการยกน้ำหนักนะครับ การยกน้ำหนักนะครับมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ที่ว่า ยกน้ำหนักมากสุด135กิโลถ้ายกผ่าน3ครั้งพี่เขาจะได้คะแนนทั้งหมด100คะแนนครับก็ทั้ง6คนในทีมนักกีฬาก็จะทำแบบนี้เหมือนกันครับ
โอ้ แล้วอันนี้อะคะ
อ๋ออันนี้นะครับ ฐาน การ ดึงข้อนะครับเป็นการดึงข้อแบบใหม่นะครับโดยที่ เอาเข่านะครับแตะศอกยืดตัวตรงนะครับใช่จะเป็นท่าการออกกำลังกายแบบใหม่นะครับ ทุกคนก็ จะทำท่านี้ภายในเวลา2นาทีให้มากที่สุดครับ
จำนวนเท่าไหร่ก็ได้เหรอคะ
จำนวน ที่
ต้องเยอะที่สุด
กำหนดคือ20ครั้งภายใน2นาทีแต่ ถามว่าทำมากกว่านั้นได้ไหมทำได้ครับ อยู่ที่ตัวบุคคลครับนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ท่า ดึงข้อครับ
ค่ะ มีฐานอะไรอีกไหมคะ
ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นเลยครับเป็นฐานโยนบอลครับโอเคครับ
โอเคค่ะน้องพาพี่ไปเลยค่ะ อันนี้คือทำยังไงบ้างเหรอคะ
อันนี้เป็นฐาน โยนบอลนะครับก็คือวิธีการคือว่าโยนบอลข้ามหัวนะครับเราจะวัดระยะ ความไกล ตรงจุดที่บอลตกครับเนี่ยครับอย่างตัวอย่าง บอลตกตรงไหนกรรมการจะดึงตลับเมตรนะครับไปวัดว่า นักกีฬาคนนี้โยนได้ระยะกี่เมตรครับ
ค่ะ
มากสุดที่ทำได้ของทีมเราคือ10 เมตรเลยครับ
โอ้ไกลอยู่นะคะเนี่ย
ครับ
อันนี้คือต้องทำทั้งหมด6คนเลยใช่ไหม
ใช่ครับทำทุกคนก็แต่ละฐานจะมีเวลากำหนดให้แต่ละคนวนกันมาครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นฐานดันพื้นนะครับเป็นท่าดันพื้นแบบใหม่ โดยที่ดันพื้นยกขึ้นและกางปีกนะครับ ภายในเวลา2นาทีที่เกณฑ์กำหนดมา60ครั้งนะครับถึงจะได้เต็ม100คะแนน
ค่ะ
นักกีฬาทุกคนต้องมาทำแบบนี้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นท่าโดยทั่วไปก็จะเป็นดันพื้นโดยปกติแต่การแข่งขันครั้งนี้จะกางปีกก็คือว่าชูมือสองข้างออกข้างลำตัวครับ
ทำไมต้องกางปีกคะ
เหมือนเพิ่มพละกำลังในร่างกายเราครับว่า พร้อมทุกส่วนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
นักกีฬาต้องทำเหมือนกันครับภายใน2นาทีทำให้ได้มากที่สุดครับ
สรุปแล้วทั้งหมดนี่มีอะไรบ้างนะคะฐานทั้งหมด
ฐานที่นักกีฬาของเราที่ต้องทำการแข่งขันทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด6ฐานนะครับฐานที่1คือยกน้ำหนักครับฐานที่2คือวิ่งลากยก ฐานที่3คือโยนบอล ฐานที่4คือ ดันพื้น ฐานที่5คือดึงข้อนะครับและฐานที่6คือการวิ่ง2กิโลเมตรครับผม
ค่ะ นั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะคะเรามาเยี่ยมชม ทีมพี่ชัยภักดีแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับ